สวัสดีค่ะกิฟนะคะ วันนี้กิฟก็มาอยู่ที่ลาดพร้าววังหินค่ะเพราะมีลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่า ตัวแทนติดฟิล์ม First Class โซนนี้มีที่ไหนบ้าง กิฟก็ไม่รอช้าค่ะ ที่จะพาทุกคนไปทัวร์ร้านประดับยนต์แห่งหนึ่ง บอกเลยว่างานดีมาตรฐานแน่น ตามกิฟไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Super Film นะคะ สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีครับ ผมโจนะครับ เจ้าของร้าน Super Film สาขาลาดพร้าววังหินนะครับ
ทำไมร้าน Super Film ถึงเลือกฟิล์มกรองแสง First Class คะ
เพราะฟิล์ม First Class ตอบโจทย์ลูกค้าจริง กันร้อนได้สูงนะครับ แล้วก็มีค่า TCER สูงถึง 74%เลยขับแล้วรู้สึกเย็นสบายนะครับ เนื้อฟิล์มใสเคลียร์ชัดไม่ล้าสายตานะครับ และคุณภาพของตัวฟิล์มดีนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ
แล้วร้าน Super Film ดูแลลูกค้ายังไงบ้างคะ
ถ้าคุณลูกค้ามาถึงร้านแล้ว ผมก็จะเป็นคนที่คอยรับลูกค้า มีบริการแนะนำฟิล์มนะครับ ว่าฟิล์มอันไหนที่ตรงโจทย์กับการใช้งานนะครับ รวมถึงเรามีช่างนะครับที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูง ลูกค้าพูดเหมือนกันหมดครับว่าติดแล้วรู้สึกต่างจริงว่ารถของลูกค้าเย็นขึ้นทันที และที่สำคัญนะครับ ตัวฟิล์มมีการรับประกันคุณภาพยาวนานถึง 8 ปีนะครับทำให้ผมสามารถการันตีได้เลยนะครับ ว่าคุณลูกค้าติดฟิล์มรุ่นนี้ไปแล้วจะใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะครับ
ถ้าให้พูดสั้นๆ ถึงลูกค้าที่กำลังตัดสินใจจะติดฟิล์ม First Class ล่ะคะ
ถ้าคุณอยากได้ฟิล์มที่ร้านค้ามืออาชีพเลือกใช้จริง ฟิล์ม First Class คือคำตอบนะครับ สะท้อนตัวตนแห่งความเป็นผู้นำด้วยฟิล์มกรองแสงระดับ First Class